ใครเห็นนะ บี ซี bcaa เก้าจุดห้า กรัม ยังโหดนะครับ bcaa เก้าจุดห้า กรัมนี่โหดมาก ของ จี เอ็น ซี ครับ bcaa เม็ดหนึ่งพันมิลลิกรัมครับ หนึ่งกรัมอ่ะ กระปุกหนึ่งสามพันห้า ผมซื้อตอนลดราคาเท่านั้นอ่ะ อันนี้สกู๊ปหนึ่งได้เก้าเม็ดอ่ะเก้าเม็ดกว่าเกือบสิบ เนี่ยถุงหนึ่งพันสองครับ แต่ผมไม่ได้มีขายนะ ผมแนะนำเฉยๆไม่บอกที่ห้อง เร็วเร็วเลย เห็นว่าแวบอยากจะลองซื้อกินทานก็โอเคนะ ผมลองรีวิวแล้ว ก็โอเคนะผมกินเอง คุ้มอยู่คุ้มอยู่ แต่เดิมผมกินอีกตัวหนึ่ง แต่มันแพงช่วงนี้ไม่ขึ้นราคาครับแถมตัวนั้นก็ดีเหมือนกัน ตอนนี้กินไม่ได้เกือบเดือนแล้ว ก็ยังโอเคอยู่ เอฟเฟกต์มันก็ยังดีอยู่